สวัสดีครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งงัวน้อยกันครับมื้อนี้ครับ เบิ่งกันครับ นี่ครับ เป็นงัวในคอกครับ อันนี้เป็นงัวที่เลี้ยงแบ่งลูกครับ <coughs> บ่แม่นงัวผมเลยครับ เป็นงัวที่เขาซื้อมาให้เลี้ยง แล้วก็แบ่งเอาลูกมันครับ เลี้ยงให้เขาครับผม ตัวนี้เป็นแม่เขาครับ นี่เป็นลูก เพิ่งคลอดได้ 9 มื้อครับ คลอดวันที่ 20 กุมภาที่ผ่านมานี่ครับ นี่เป็นตัวแม่ครับ เป็นลูกผสมชาโลเล่ครับ ผสมหมูหันครับ C2-902 ครับ นี่ครับ อายุ 9 วันครับ นี่ครับ ตัวนั้นเป็นลูกติดมาของแม่ขาวนี่ครับ ตัวใหญ่ครับ อายุ 1 ปีครับ ซื้อมาตอนเดือนกุมภาปีที่แล้วครับ นี่ครับ นี่เป็นแม่เขาครับ ไปเบิ่งลูกเขากันครับ พอดีผมสูนเขาไปครับ มื้อตอนเขาอายุได้ 7 มื้อครับ เบิ่งครับ เบิ่งความแข็งแรงความคึกครับ งัวอายุ 9 วันครับ สูนเขาไปได้มื้อนี้มื้อที่ 2 ครับผม เบิ่งครับ คลอดเองครับ คลอดง่ายครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ เบิ่งความคึกครับ 9 วันนะครับ เป็นลูกของหมูหันครับ เบิ่งความแข็งแรงครับ เนื้อหนังดีครับ เบิ่งครับ แม่เขาก็บ่ใหญ่ปานใดครับ สูงประมาณน่าจะ 120 กว่าๆ ครับ นี่ครับ แม่เขาก็ช่วงโตบ่ยาวครับ แต่ว่าเนื้อหนังดีครับ แต่ให้ลูกก็งามครับ คลอดเองครับ คลอดตอนกลางคืนครับ ผมบ่เห็นครับ พอดีได้ยินเสียงฮ้องก็ลงมาเบิ่งครับ เห็นแต่เขาคลอดแล้วครับ เบิ่งครับ คึกแฮงครับ กินนมเองครับ บ่ต้องได้จับยากครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งแผลทำเขาครับ สูนเขาครับ บ่ฮู้ว่าสิเข้าใกล้ได้บ่เด้อครับ ไปแล้วครับ เข้าใกล้บ่ได้ครับ พอดีจับเฮ็ดเขาครับ เขาก็อยากตื่นๆ แหน่ครับ นี่เป็นตัวเมียเด้อครับผม ลืมบอกไปครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมีย นี่ครับ เบิ่งครับ ความยาว เบิ่งเนื้อหนังครับผม เบิ่งขาแข้งครับ กระดูกขาใหญ่ครับ เพศเมียนะครับ จะเป็นสีจำปาครับ สวยครับ ลูกตัวแรกนี่จะเป็นของคนเลี้ยงครับ ส่วนตัวที่สองนี่จะเป็นของเจ้าของงัวครับผม นี่ครับ เบิ่งแผลเขาด้วยครับ โอ้ย เข้าใกล้บ่ได้เลยครับ แข็งแรงดีครับ คึกดีครับ เบิ่งครับ แล่นไล่หมาน้อยครับ เบิ่งความแข็งแรงครับ หมดมื้อครับ แบบนี้ครับ กินนมแล้วก็แล่นจั่งซี้แหละครับ แล่นเมื่อยแล้วก็นอนครับ นอนสักพักก็ตื่นมากินนมแล้วก็แล่นอีกครับ เบิ่งครับ นี่ปล่อยไว้ในทุ่งนาครับ นี่ครับ นี่เป็นที่อาศัยผมครับ อยู่ทุ่งนาครับ กัดล้อมลวด พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ 10 ไร่ครับ นี่ครับ ปล่อยในลวดครับผม ตัวนั้นก็เพิ่งหย่านมครับ ได้ปีหนึ่งครับ บ่ยอมหย่านมครับ ก็เลยซื้อห่วงหย่านมมาใส่ครับ ก็ได้ผลอยู่ครับ ก็หย่านมได้ครับ แต่มันก็ฉลาดแน่ครับ มันเอียงๆ กิน บางทีมันก็กินได้ครับ แต่เดี๋ยวนี้แม่เขาบ่ให้กินแล้วครับ เพราะว่าห่วงมันไปทิ่มนมแล้วมันก็เตะออกครับ แม่เขาก็ผสมแล้วครับ เพิ่งผสมไปผ่านไปสองรอบครับผม น่าจะติดครับผม เดี๋ยวสิเข้าไปถ่ายเบิ่งหม่องแผลสูนเขาครับ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายได้บ่เด้อครับ ขอโทษทีครับผม เบิ่งครับ กำลังหัดแทะเล็มครับ มีแทะหญ้าเล็มหญ้าแหน่ครับ กำลังหัดเคี้ยวครับ นี่ครับ ดอกคูณเอ้ย ชื่อน้องดอกคูณครับผม แม่เขาชื่อจำปาครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่อน้องดอกคูณครับ เบิ่งครับ มีชื่อทุกโตครับ ตัวนี้บราห์มันครับ เป็นลูกผสมบราห์มันครับ ชื่อชบาครับ ตัวขาวชื่อจำปีครับผม แล้วก็ลูกของจำปีนี่ชื่อจำเป็นครับ นี่ครับผม ไปเบิ่งน้องดอกคูณกันครับ ตัวนี้ก็เป็นสีจำปาครับผม สีน้ำตาลครับ เบิ่งแผลทำเขาครับ เบิ่งแม่เขาครับ แม่อยากหวงลูกนี่ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เบิ่งพัฒนาการครับ ว่าสิเป็นแบบใดครับผม ว่าเนื้อหนังสิไปทางใดครับ เนื้อหนังดีบ่ แม่เขาหวงครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับงัวน้อยครับ ไปครับ สวัสดีครับ